สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องวินัยและความเป็นระเบียบเรียบร้อย ซึ่งหมายถึงการกระทำหรืองดเว้นการกระทำตามระเบียบกฎเกณฑ์ข้อบังคับสำหรับควบคุมพฤติกรรมทางกาย วาจา ของคนในสังคมให้เรียบร้อย และเป็นแบบแผนอันเดียวกัน โดยวินัยมี2ประการค่ะ คือ 1. วินัยภายนอก คือการปฏิบัติตามกฎระเบียบเพื่อไม่ให้ถูกลงโทษ 2. วินัยภายใน คือการประพฤติปฏิบัติตนโดยเกิดจากการสำนึกที่ดี และมีความเต็มใจที่จะปฏิบัติตามระเบียบโดยไม่มีการบังคับ เพื่อให้เกิดความสงบสุขค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของความสำคัญของวินัยและความเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ความจำเป็นที่ต้องมีวินัยในตนเองค่ะ 1. วินัยช่วยให้ตนเองเป็นผู้มีระเบียบเรียบร้อย 2. วินัยช่วยให้มีความสามัคคีปรองดองในกลุ่มคน 3. วินัยมีส่วนช่วยให้ประสบความสำเร็จในชีวิต 4. วินัยช่วยให้ทุกคนรู้จักควบคุมและปกครองตนเองตามหลักประชาธิปไตย 5. วินัยช่วยให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ค่ะ คุณลักษณะของผู้มีวินัยในตนเอง 1. มีความซื่อสัตย์สุจริต 2. มีความรับผิดชอบ 3. เคารพในสิทธิของผู้อื่น 4. มีระเบียบและปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของสังคม 5. มีลักษณะมุ่งอนาคต 6. มีความเป็นผู้นำ 7. มีความตรงต่อเวลา 8. มีความเชื่อมั่นในตนเอง 9. มีความอดทน ขยันหมั่นเพียร และข้อสุดท้ายข้อ 10 รู้จักเสียสละค่ะ ในการทำงานใดๆก็แล้วแต่ ความมีวินัยและความเป็นระเบียบเรียบร้อยถือเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ เพราะถ้าคนเราขาดวินัยและขาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว จะส่งผลให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสังคม สู่ครอบครัว สังคมสู่โรงเรียน สังคมสู่ประเทศชาติ จะก่อให้เกิดผลกระทบต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเกิดความวุ่นวายในสังคม สังคมไม่เป็นระบบ งานไม่บรรลุจุดมุ่งหมายที่คาดหวังไว้ เมื่อเรากล่าวถึงลูกเสือแล้ว หากลูกเสือมีระเบียบที่ดี จะนำไปสู่ความประสบผลสำเร็จค่ะ สำหรับข้อปฏิบัติในการสร้างระเบียบวินัยที่ดีของลูกเสือมีทั้งหมด 8 ข้อดังนี้ค่ะ 1. ปฏิบัติตามคำปฏิญาณและกฎของลูกเสืออย่างเคร่งครัด 2. ลูกเสือต้องอยู่ในอาการสำรวมเมื่ออยู่ในพิธีการต่างๆ 3. เข้ารับการตรวจกรองลูกเสือเพื่อรักษามาตรฐานและระเบียบวินัยให้มีระดับดีขึ้น 4. แต่งเครื่องแบบลูกเสืออย่างถูกต้องและสำรวมกริยาวาจา ไม่กระทำการใดๆที่จะทำให้เสื่อมเสีย 5. ทำงานร่วมกันเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน 6. อดทนต่อความเหน็ดเหนื่อย ยากลำบาก และเห็นใจซึ่งกันและกัน 7. ฝึกระเบียบแถว ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด 8. ยึดถือบุคคลที่ประพฤติปฏิบัติดีเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตน สุดท้ายนี้เรามาชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับแนวทางในการสร้างวินัยในตนเองกันค่ะ 1. สร้างวินัยแบบสะสมไปสู่เป้าหมาย การฝึกที่สำคัญคือจะต้องจริงจังกับกฎกติกาที่ตั้งขึ้น และทำโดยไม่มีใครบังคับ แล้วฝึกค่อยเป็นค่อยไป แต่ระดับให้สูงขึ้นเรื่อยๆ จนไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ 2. สร้างวินัยแบบหาตัวช่วย เช่น การบอกกล่าวความตั้งใจให้ผู้อื่นฟัง เพื่อเป็นการกระตุ้นตนเอง วิธีนี้อาจทำให้สามารถฝืนความรู้สึกของตนเองได้มากขึ้น 3. สร้างวินัยด้วยการหาเพื่อนร่วมทาง เป็นการหาเพื่อนร่วมฝึกไปด้วยกัน ซึ่งอาจมีอิทธิพลต่อการช่วยฝึกเป็นกำลังใจ แรงกระตุ้น โดยเฉพาะมีกระบวนการพูดคุยแลกเปลี่ยน วิจารณ์ ตักเตือน สรุปเป็นระยะระยะ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาที่ก้าวหน้าขึ้น 4. สร้างวินัยด้วยความมุ่งมั่นในเป้าหมาย เมื่อมุ่งมั่นจะต้องปฏิบัติภารกิจของตนเองให้สำเร็จ จึงต้องนำเอาความมุ่งมั่นมาฝึกฝนตนเอง ให้มีวินัยไปสู่ความสำเร็จนั้น แม้จะยากลำบากแตกต่างจากความคุ้นเคยเดิมๆ ความมุ่งมั่นไปสู่เป้าหมายจึงเป็นแรงกระตุ้นของการฝึกฝนวินัยได้อีกทางด้วย เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวินัยและความเป็นระเบียบเรียบร้อย ครูหวังว่าทุกๆคนจะได้นำความรู้ต่างๆ ไปใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ